จะว่าไปก็แปลก ความเจ็บปวดและความวุ่นวายทั้งหมดจบลงไปนานแล้ว ดังนั้น ในค่ำคืนที่ควรจะเงียบสงบนี้ สิ่งที่กดดันจิตใจของฉันได้หายไป และสติของฉันก็กำลัง ก็ทำได้แค่ล่องลอยไปเรื่อยเปื่อย นอนไม่หลับแฮะ ยังเหลืออีกเยอะเลย เอายังไงดี ยิ่งฉันหงุดหงิดมากขึ้น ประสาทสัมผัสของฉันก็ยิ่งไวขึ้น จนกระทั่งฉันได้ยินเสียงคลื่นลมทะเลกระทบหน้าต่างเบาๆ ออกไปเดินเล่นหน่อยดีกว่า สไลด์แปลกๆไหวไปตามแรงกระเพื่อมของน้ำทะเล สารเรืองแสงในตัวพวกมันก่อตัวเป็นสร้อยคอที่ประดับประดาทั่วชายฝั่งยามค่ำคืน สายลมพัดผ่านหูและไหล่ของฉัน จากจากจมูกของฉันเต็มไปด้วยกลิ่นหอมสดชื่น และหูของฉันได้ยินเสียงร้องเพลงที่แผ่วเบา มันเป็นเสียงที่เบาและละเอียดอ่อนมาก ลูน่า คุณเองเหรอมนุษย์ ดึกแล้วนะ ทำไมเธอยังอยู่ที่นี่ล่ะ มนุษย์ คุณนี่ขี้ลืมจริงๆ แวมไพร์อย่างฉันเกลียดแสงแดดโดยกำเนิด แม้ว่าตอนนี้แสงอาทิตย์จะไม่ส่งผลกระทบกับฉันก็เถอะ แต่ฉันก็ยังชอบกลางคืนมากกว่า โลกช่างสวยงามจริงๆ แม้ในเวลากลางคืน เมื่อไฟดับลงและทุกอย่างหลับไหล ฉันก็ยังสามารถพบเห็นสิ่งต่างๆ ที่ไม่เคยเห็นหรือเคยได้ยินมาก่อน ดูสิ หญิงสาวที่ถือกระเป๋าในใบเล็กย่อตัวลง จากนั้นก็หยิบหินสีน้ำเงินขึ้นมา และเป่าทรายที่อยู่บนพื้นผิวของมันออกไป มนุษย์ดูสิ สวยไหม แก้วทะเลสวยได้ขนาดนี้เลยเหรอ สวยมากเลย <laughs> นึกแล้วว่าคุณต้องชอบ ว่าแต่คุณก็อยากเป็นแวมไพร์เหมือนกันเหรอ ทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะ ถ้าคุณไม่ใช่แวมไพร์ดึกขนาดนี้ ทำไมถึงยังไม่นอนอีกล่ะ หรือว่ามีเรื่องอะไรในใจ <laughs> เปล่าหรอก บางทีฉันก็นอนไม่หลับน่ะ โกหก หัวใจคุณเต้นแรงจนจะหลุดออกมาจาก ออกมานอกอกแล้ว มีแต่คนที่กำลังโกหกเท่านั้นแหละที่เป็นแบบนี้ คุณคงมีเรื่องกลุ้มใจสินะ เล่าให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก ฉันแค่กำลังกังวลเรื่องเงินทุนสำหรับทำฟาร์มน่ะ ทีแรกฉันนึกว่าจะจัดการปัญหานี้ได้อย่างรวดเร็ว แต่การหาเงินที่ยากกว่า แต่การหาเงินนี่ยากกว่าที่คิด อย่างนี้นี่เอง อย่าเพิ่งไปคิดเรื่องนั้นเลย ไปเดินเล่นบนชายหาดกับฉันดีกว่า เอ๋ ฉันยังไม่ทันได้ตอบ เธอก็จับมือฉันไว้แล้ว ในหนังสือนิทานเคยบอกไว้ว่า เอลฟ์ทะเลได้ฝัง ได้ฝังสมบัติแห่งท้องทะเลไว้บนชายหาด และมอบให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ ถ้าเราสามารถค้นหาสมบัติแห่งท้องทะเล กูก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทองอีกต่อไป แต่ลูน่าเธอบอกเองไม่ใช่เหรอว่ามันเป็นแค่นิทาน แล้วทำไมเราจะเป็นตัวละครนิทานไม่ได้ล่ะ ดูสิ นี่ไงเพชรที่เอลซ่อนไว้ เธอเปิดกระเป๋านี่ใบเล็กที่ถืออยู่ และโชว์หินที่ส่องประกายแวววาวให้ฉันดู จะเก็บได้ที่ชายหาด อะ ข้างหลังยังมีอีก ไปกันเถอะ ตรงนั้นก็มี ดูสิ ฮ่าฮ่าตรงนี้ก็มีเหมือนกัน บนชายหาดยามค่ำคืน ฉันกับเธอช่วยกันเก็บหินที่ดูไม่โดดเด่นอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย จนกระทั่งเธอเดินช้าลง ลูน่า เท้าเธอเป็นอะไรหรือเปล่า เป็นอะไรไป เป็นอะไรหรอ มนุษย์ ฉันเจ็บเท้าจัง รีบนั่งลงเถอะ ขอฉันดูหน่อย ฉันย่อตัวลงเพื่อดูอาการของเธอ เนื่องจากไม่ได้สวมรองเท้า ถุงเท้าของเธอจึงเสียดสีจนเกิดรอยขาด มีก้อนหินขนาดเท่านิ้วหัวแม่มือติดอยู่ระหว่างถุงเท้ากับฝ่าเท้าของเธอ อย่าขยับ อดทนหน่อยนะ อืม เอาออกมาได้แล้ว ยังดีที่มันแค่ติดอยู่ในถุงเท้าและไม่ได้บาดเท้า แต่ถุงเท้าของเธอน่ะขาด ถอดออกก่อนเถอะ โอเค เธอถุงเท้าออกแล้ววางถุงที่เต็มไปด้วยสมบัติที่แวววาวลง แล้วเดินไปที่ทะเล ว้าเย็นจัง โห ระวังนะ ถ้าใบพายโดนกระแสน้ำจะละลาย เอ๋จริงเหรอ ฉันไม่เห็นจะเคยได้ยินเลย ไม่จริงแหงอยู่แล้ว มนุษย์นี่คุณหลอกฉันเหรอ เธอเตะน้ำใส่ฉัน หรือน่าจะผิดไปแล้วจะขอโทษ แค่นั้นไม่พอหรอก อย่าหลบสิมนุษย์ ฉันยอมแล้ว ฉันยอมแล้ว ฉันยกมือขึ้นทำท่าเหมือนจะหลบ แต่กลับถูกดึงดูดด้วยและลอกคลื่นที่กระทบนิ้วเท้าของเธอ และแสงเรืองรองใต้ในน้ำ ในในในทะเล ทุกอย่างสดใสและน่าสนใจ และทุกรอยยิ้มก็ถือเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับเธอ สุขจังเลย นานแค่ไหนแล้วนะ ที่ไม่ได้มีความสุขและผ่อนคลายแบบนี้ ฉันจำไม่ได้แล้ว แต่เมื่อเทียบกับในอดีต ฉันรู้สึกหวงแหนช่วงเวลาที่อยู่ตรงหน้ามากกว่า อาจเพราะเกิดความคิดนี้จึงทำให้ฉันเหลือบมองเวลาโดยไม่รู้ตัว เป็นอะไรไปมนุษย์ ลูน่า พระอาทิตย์ใกล้จะขึ้นแล้ว เรารีบกลับกันเถอะ อย่าให้ ฉันอยากจับมือเธอ แต่เธอยังคงเล่นน้ำด้วยความสบายใจ ความโศกเศร้าในน้ำเสียงของเธอดูขัดกับการแสดงออกของเธอ พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วเหรอ เวลาผ่านไปเร็วจัง แต่แล้วไงล่ะ หญิงสาวผมยาวยังคงดื่มด่ำกับความสุขที่เกิดจากน้ำทะเลและหาดทราย เธอกลัวแสงแดดไม่ใช่เหรอ ถ้าอยู่คนเดียวก็คงจะกลัวนั่นแหละ แต่ ถ้ามีคนอยู่ด้วย ฉันก็ไม่มีอะไรต้องกลัว อื้อหือ พระอาทิตย์ทอแสงขึ้นจากอีกฟากหนึ่งของทะเล แสงของมันเข้าปกคลุมค่ำคืนอันมืดมิด และส่องประกายระยิบระยับบนผิวทะเล รู้อะไรไหมมนุษย์ สำหรับฉันแล้ว คุณเปล่งประกายยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ซะอีก ฉัน ลำแสง ลำแสงหลายสายห่อหุ้มร่างของเธอ ราวกับว่าเธอกำลังส่องแสงมาที่ฉันจริงๆ แต่สิ่งที่เปล่งประกายไม่ใช่ฉัน ใช่ สิ่งที่เปล่งประกายไม่ใช่ฉัน ฉันก้มลงมอง และเห็นหินที่ติดอยู่ในถุงเท้าของลูน่าก่อนหน้านี้ ทรายที่อยู่บนพื้นผิวของมันถูกชะล้างออกไป เผยให้เห็นไข่มุกที่แวววาว ฉันหยิบมันขึ้นมาและโบกไม้โบกมือไปที่ทะเล ลูน่าดูสิไข่มุก อะอะไรนะ มุม ฉันบอกว่าสิ่งที่เปล่งประกายคือไข่มุก รู้แล้วที่เปล่งประกายคือแมงมุม เอ๊ะ เธอจงใจแกล้งฉันสินะ <laughs> คอยดูเถอะ เอาแล้วล่ะฉันขอโทษไม่แกล้งคุณก็ได้ เอ๋ฉันก็ขอโทษแล้วไง หยุดเดินลงน้ำสักที เดี๋ยวกางเกงก็เปียกหมดหรอก จะไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น เราวิ่งไล่หยอกล้อกันในน้ำจนเหนื่อย และได้มองดูพระอาทิตย์ขึ้นจากบริเวณน้ำตื้น อัญมณีที่ลูน่าเก็บมาวางอยู่บนชายหาดอย่างเงียบๆ และส่องแสงแวววาวภายใต้แสงแดดแสงแดด มีสมบัติอยู่ไม่น้อยจริงๆด้วย